พระเอกพูดเรื่องลูกค่ะ ต้องบอกว่าช็อกพระเอกหนึ่งร้อยล้านยอมรับตรงๆมีลูกติดจริงไม่ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของพระเอกหนึ่งร้อยล้านค่ะ เป็นใครมาติดตามกัน แน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงพระเอกที่โด่งดังระดับร้อยล้าน ตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปรู้จักหนุ่มลูกครึ่งที่หน้าตาทะเลนมีความหล่อน่ารักมากๆค่ะ เป็นขวัญใจของสาวๆด้วยนะคะหนุ่มคนนี้ก็คือหนุ่มซันนี่นั่นเองค่ะ อยู่ในวงการมามากกว่าสิบปี รับบทพระเอกมาอย่างมากมายนะคะ แต่ล่าสุดเองเนี่ยหลายคนเองก็ ตกใจเพราะว่าข่าวนี้เป็นยังไงกันแน่ ใครที่ติดตามจะทราบกันดีว่าชีวิตส่วนตัวเขานั้นเป็นคนที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาค่ะ ชอบเดินตลาดเสื้อผ้ามือสองเพื่อหาอะไรง่ายๆใส่ ล่าสุดอัปเดตออกงานอีเวนต์พร้อมข้อความที่ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจค่ะ ยอมรับตรงๆว่าตอนนี้มีลูกติดนะ ก็คือน้องแมวสุดเลิฟสองตัวนั่นเอง โดยเผยว่าเป็นพรหมลิขิตที่อยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มา และไม่เคยรู้สึกรักขนาดนี้มาก่อน ออกมาก็คิดถึงพร้อมเผยว่าแมวของเขานั้นเป็นเด็กดีมาก เมื่อถามว่ามีใครช่วยเลี้ยง เจ้าตัวบอกว่าไม่มีครับ เลี้ยงคนเดียว อุ้มสองมือเราต้องรับผิดชอบเพราะเขาเนี่ยคือลูกของเรา ยอมรับว่ายังโสดก่อนที่จะพูดขำๆต่อว่าแก่แล้วเนี่ยมีลูกติดอีกสอง นิสัยก็ไม่ดีอยู่แบบนี้แหละ พร้อมเผยว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโสดก็รอมาแต่ก็แก่แล้วอยู่แบบนี้แหละ เมื่อถามว่ามีคนมาจีบไหมเจ้าตัวก็บอกไม่มีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่หลายคนติดตาม แล้วก็ต้องบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ